คนเก่งต้องฝึกไม่ได้ฝึกเฉยๆ ต้องฝึกแบบมีเป้าหมาย ความรู้ ความคิด อิสรภาพ กับจรัญ เอี่ยมชัย โอเคฮะ สวัสดีครับนะฮะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ อยากเป็นคนเก่งไหม ถ้าอยากเป็นคนเก่งนะ ต้องรู้จัก คนเก่งมาจากไหน เล่มนี้ที่ผมถือนะครับ คนเก่งมาจากไหน Daniel Coyle เป็นคนเขียนนะครับ เขาบอกว่าคนเก่งเนี่ย มันไม่ได้ตกจากฟ้า มันไม่ได้ดำดินขึ้นมา แต่มันถูกสร้างขึ้น มีสามองค์ประกอบหลัก องค์ประกอบแรกคือการฝึกแบบลึก คนเก่งต้องฝึก ไม่ได้ฝึกเฉยๆ ต้องฝึกแบบมีเป้าหมาย เวลาฝึกเขาจะผิดพลาด ก็แก้ใหม่ สมองจะสร้างเขาเรียกว่า สร้างเส้นใยเขาเรียกว่าไมอีลีน เปรียบเสมือนฉนวนไฟฟ้าจะช่วยส่งสัญญาณไปที่ประสาทจะวิ่งเร็วขึ้นและแม่นยำขึ้น ยิ่งฝึกเยอะ ฝึกถูกวิธีด้วยนะ ท่านจะเก่งขึ้น สองนะครับ การมีแรงบันดาลใจ คนเก่งทุกคนมีไฟบางอย่างที่จุดขึ้นมา ไฟอะไรครับ ไฟอยากเหมือนไอดอล ไฟอยากพิสูจน์ตัวเอง ไฟนี่แหละครับทำให้ คนคนนั้นฮะ ทน ไม่ท้อ คนเก่ง ต้องมีโค้ช หรือครูที่ดี คนเก่งไม่ได้โตมาคนเดียวนะ มักจะมีครูหรือโค้ชคอยดึงศักยภาพ โค้ชที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่ชมนะ แต่จะจี้จุดผิด ชี้ทางแก้และสร้างความมั่นใจให้ บางทีครูนะครับ อาจจะไม่ครูจริงๆ แต่เป็นคนรอบตัวท่านแหละครับ เป็นครู เขามองเห็นสิ่งที่เราทำได้ แล้วเขาก็บอกท่านว่า เฮ้ย นายเก่งนี่ เฮ้ย เธอเก่งนี่ สรุปสั้นๆ คือ คนเก่ง เขาฝึกถูกวิธี เขามีไฟในใจ เขามีโค้ชที่ใช่ ห้าขั้นตอนสร้างคนเก่ง เลือกสิ่งที่อยากเก่งให้ชัด อยากเก่งเรื่องอะไร อยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง อยากเล่นกีตาร์เก่ง อยากขายเก่ง อยากมีเงิน อยากฟิตหุ่น อยากเก่งตรงไหน เจาะจงให้ชัดว่าอยากเก่งอะไร โฟกัสทีละเรื่อง อย่ากระโดดทำหลายอย่างพร้อมกัน step ที่สองคือ เริ่มจากเล็กๆนะครับ เป้าหมายใหญ่ มีเป้าหมายใหญ่มาก มีฝันใหญ่มากนะครับ ซอยให้มันเล็กๆ ซอยเล็กๆ ยิ่งเล็กยิ่งดี แล้วฝึกทีละท่อน ทีละทักษะ อย่าทำทั้ง ก้อนใหญ่เลย เช่นอะไร อย่างเช่นอย่างพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม ฝึกทีละสิบประโยคที่ใช้จริงสิ ฝึกทุกวันวันละสิบประโยค สิบประโยค เดือนหนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว สามสิบวัน สามร้อยประโยค เป็นไงครับ เยอะมาก แล้วถ้าฝึกเป็นปีล่ะ โอ้โห มหาศาลเลยนะ step ที่สามคืออะไรครับ ฝึกแบบลึก ฝึกช้าๆ ผิดแล้วแก้ ทวนใหม่ ย้ำซ้ำจนสมองสร้างเส้นทางใหม่ เก่งขึ้นแบบยั่งยืน อย่ากลัวผิดนะครับ ความผิดเนี่ย มันคืออาหารสมอง ยิ่งผิด ยิ่งให้อาหารสมอง เพราะอะไรครับ ยิ่งผิดสมองจะหาวิธีแก้ให้ถูก step ที่สี่คืออะไรครับ สร้างไฟในใจ หารูปหาคลิป หรือหาคนต้นแบบเนี่ยแหละครับ มาทำให้ไฟในใจท่านลุกผมอยากเก่งเหมือนสตีฟ จ็อบส์นะครับ ผมก็ เนี่ยครับหาหนังสือสตีฟ จ็อบส์มาอ่าน อย่างเงี้ยฮะ ผมมีหนังสือสตีฟ จ็อบส์ด้วยนะนะครับผมมีเยอะมากนะครับหนังสือสตีฟ จ็อบส์เนี่ย นี่แหละครับอยากเก่งเหมือนสตีฟ จ็อบส์ ก็หาหนังสือสตีฟ จ็อบส์มาอ่านซะแล้วก็เขียนเป้าหมายเนี่ยติดไว้ที่โต๊ะก็ได้หรือตู้เย็นก็ได้หรือตู้เสื้อผ้าก็ได้เอาแบบว่าที่เราเห็นทุกวันน่ะหรือไงฮะง่ายๆนะฮะมีเพื่อนสนิทไหมหาเพื่อนสนิทนะครับเล่าให้เพื่อนฟังหรือเล่าให้คนรักท่านฟังครอบครัวฟังเพื่อกดดันตัวเองให้รู้สึกว่า เราไม่อยากเลิกง่ายๆแล้วเพราะเล่าให้คนฟังแล้วกลัวเสียหน้า step ที่ห้าหาครูหรือโค้ชถ้าเจอโค้ชจริงๆจะดีมาก ท่านจะเจอทางลัดถ้าไม่มี ทำไงดีครับ อ่านเล่มนี้ นะครับอ่านเล่มนี้จะรู้ว่าจะเก่งยังไงดูคนเก่งดูวิดีโอคนเก่งหาเพื่อนเก่งกว่าคอยสะกิดเฮ้ยเก่งยังไงแนะนำหน่อยเดี๋ยวเพื่อนจะสะกิดเฮ้ยมึงเก่งแบบนี้สิแล้วมึงจะเก่งขึ้น อัดวิดีโอบันทึกตัวเองเลยว่า ทำอะไรอยู่เก่งอะไรยังไงฝึกซ้อมยังไงอัดวิดีโอจะได้ดูข้อผิดพลาดเหมือนมีโค้ชของตัวเอง สรุป เลือกเป้า เริ่มเล็กๆฝึกแบบลึก จุดไฟในใจและหาโค้ช เนี่ยครับทำวนทุกวันวนทุกวัน ไม่ต้องรอพรจากฟ้านะ แล้วท่านจะเก่งแบบจับต้องได้ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใครบ้างคนธรรมดาผมคนธรรมดาก็เหมาะกับผมมากไม่ต้องฉลาดไม่ต้องมีพรสวรรค์ ก็เก่งได้แค่ฝึกนะครับฝึกและคิดอย่างถูกต้อง นะครับคนที่เป็นครูเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์นะครับ คนที่แบบต้องสอนคนน่ะปั้นคนเก่งอ่ะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้สามคือนักเรียนนักศึกษานักกีฬาเหมาะมากอยากพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดไหมล่ะอ่ะสี่คนทำงานนักธุรกิจพนักงานบริษัทนี่ต้องอ่านนะครับอยากเก่งในสายงานของตัวเองบ้างไหมล่ะ อยากเหนือกว่าคนทั่วไปไหมล่ะ หนังสือเล่มนี้ช่วยได้ คนที่ห้าที่เหมาะสมคือคนทำงานสร้างสรรค์หรือศิลปิน ก็เหมาะนะครับนักดนตรีศิลปะ การเขียน หรือ skill ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เหมาะมาก มันเป็นแนวคิดคือการซ้อมลึกๆจนสมองเนี่ยเจอเส้นทางใหม่อ่ะสรุปง่ายๆนะ คนที่อยากเก่ง โดยไม่พึ่งพรสวรรค์นะครับ โดยเฉพาะ คนที่ต้องสอนคนอื่นให้เก่งต้องอ่านเล่มนี้หรือคนที่จริงจังอยากพัฒนาตัวเองต้องอ่านเล่มนี้